บัติจิตภาวนา ที่เราได้ดำเนินการปฏิบัติมาเป็นประจำทุกวันทุกวัน เราตั้งใจมนสิการ คือปฏิบัติใช้สติปัญญา โดยอุบายแยบคาย ไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าทำ พอให้หมดเวลาหรือผ่านไปเท่านั้น เราต้องเล็งถึงประโยชน์ที่เราที่จะได้รับจากการกระทำด้วย การกระทำอันใดถ้าเราไม่ได้เล็งถึงประโยชน์ แล้วการกระทำเหล่านั้นเรียกว่าเลื่อนลอย ไม่เป็นหลักไม่มีฐาน เพราะฉะนั้นการกระทำคือเป็นเหตุ ก็ย่อมมีผล ถ้าเราทำด้วยจิต มีสติควบคุม มีปัญญาเครื่องดำเนิน ไปงานนั้นๆก็จะเป็นไปด้วยดี มีผลปรากฏขึ้นมาตามเป้าหมาย ที่เราทั้งหลายต้องการ งานภายนอกชั้นใดแม้งานภายใน ปฏิบัติจิตใจมันก็ไม่ต่างอะไรกับงานภายนอกเท่าไหร่นัก เป็นเช่นเดียวกัน เพราะงาน ภายนอกก็คือจิตใจดวงนี้เป็นผู้ริเริ่ม เป็นผู้สร้างขึ้น เป็นผู้ดำเนินงานและเป็นผู้ควบคุม เมื่อควบคุม งานเหล่านั้นเป็นผลสำเร็จออกมาแล้ว ก็เป็นผลที่ได้กระทำจากจิตที่เราควบคุมและปฏิบัติดูแลนั่นเอง ตามจิตเดิมที่เราได้ตั้งใจไว้ มีเป้าหมายที่เราได้ตั้ง งานปฏิบัติจิตภาวนานี้ เราก็ต้อง มีจุดเริ่มต้น และจุดที่ต้องการ คือจุดหมายปลายทาง แล้วก็มีท่ามกลางเราควรใช้อะไร มีอะไรบ้างเราควรเตรียม เพื่อให้มีพร้อม นี่เป็นงาน ถ้าไม่ว่าทางจิตใจและไม่ว่างานภายนอก นั่นจุดเริ่มต้น ตามหลักทางธรรมวินัยนั่นพระพุทธเจ้าทรงเตือน ไม่ว่าจะแสดงที่ไหนที่ไหน ให้ตั้งใจ ทำอุบายโดยแยกคาย ปฏิบัติโดยความเคารพโดยความเอาใจใส่ เพราะขึ้นชื่อว่ากรรมนั่นการกระทำนั่นไม่ใช่เป็นเรื่องเล่น เมื่อกระทำแล้วต้องมีผล ถ้าเราทำถูกก็เป็นผลดีที่ได้ตอบสนองให้แก่เรา ถ้าเราทำผิด ก็มีผลที่ตรงกันข้ามที่เราไม่ต้องการที่มันเกิดขึ้น เพราะความผิดพลาดหรือบกพร่อง ที่เราไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมาย การปฏิบัติจิตภาวนา เราก็ต้องการเพื่อจิตใจของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความสงบ เพราะฉะนั้นก่อนจิตใจที่สงบนั้น จิตใจก็มีอารมณ์จะต้องคิดนึกการงานร้อยแปดพันประการ โดยลักษณะของจิตแล้วมันไม่อยู่นิ่ง มันต้องคิดอารมณ์รู้อารมณ์ อยู่เสมอตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจิตของเรา ที่จะสงบมีอารมณ์เป็นหนึ่งได้นั้น จะต้องมีหลัก ในการ รักษาและในการควบคุมดูแล ถึงแม้ว่าเริ่มต้นจะยังไม่สงบละเอียด เราก็ทำด้วยความ สำรวม ด้วยความเพียรพยายาม เพราะจิตของเราได้รับอารมณ์ตลอดเวลา ถ้าหากว่า ไม่มีความสำรวม ไม่มีการรักษาแล้ว จิตก็จะล่องลอยไปตามอารมณ์ต่างๆ เนื่องด้วยเหตุนี้จึงเป็นจะต้องสำเนียก รักษา การปฏิบัติของเราให้ดำเนินไปด้วยดี จิตที่เราได้รับการคุ้มครองรักษาดีแล้ว ย่อมเป็นจิตที่ สะอาดหมดจด ให้เกิด ความสุขแก่ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นการภาวนา ก็คือการรักษาจิตของเรา เรารับรู้รับเห็นความคิดความเป็นอยู่ของเราที่เราได้กระทำอยู่ เราเพียรพยายามระลึก แม้แต่อารมณ์อันเดียวซ้ำๆซักๆโดยปกติแล้วเราไม่ชอบ ในการซ้ำๆซักยาก แต่การปฏิบัติเพื่อเราต้องการความสงบแล้วเราไม่ได้คำนึงถึงว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่มันเป็นธรรม อันนำความสงบสุขมาให้เราก็จำเป็นต้องเพียรพยายามควบคุมรักษา เพื่อให้บังเกิด สมาธิคือจิตใจอันสงบขึ้นมา พอสมควร เพราะเหตุนั้น เราควรพยายาม มันระลึก บริกรรมภาวนาอยู่เสมอ สอดส่องรักษาตัวของเรา คือจิตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ในงานการกระทำทั้งหลาย ไม่ว่าจะการทำ แสดงออกมาทางกาย แสดงออกมาทางวาจาก็เป็นกิริยาจิตทางนั้น ถ้าไม่มีจิตแล้ว กาย กิริยากายก็ไม่มีกิริยาวาจาก็ไม่มี กิริยากายนั้นอาจจะแสดงได้ ส่องให้เห็นถึงจิต ว่าจิตมีเจตนาดีหรือจิตเจตนาร้าย ถ้าจิตเจตนาไม่ดี มีอกุศลเป็นมูลแล้ว การแสดงออกมากิริยากายก็ให้ปรากฏ ส่อให้เห็น ได้รับผลคือความไม่สงบ และความแตกแยกความกระทบกระเทือน ตลอดถึงมีปัญหาต่างๆย่อมเกิดขึ้น ทางเพราะ จิตแสดงออกมาทางกิริยากาย กิริยาวาจาก็เช่นเดียวกัน ส่วนจิตนั้นถ้าไม่มีกิริยากายกิริยาวาจาแล้ว ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ว่าจิต บุคคลนั้นเป็นบัณฑิตบุคคลนั้นเป็นคนพาล บุคคลนั้นควรคบบุคคลนั้นไม่ควรคบ ไม่มีใครรู้ได้เลยแต่เฉพาะลำพังจิตอย่างเดียว แต่จิตนั่นแสดงออกมา ให้ปรากฏในทางกายวาจาเราจึง ปรากฏรู้ได้หรือบัณฑิตทั้งหลายจึงรู้ได้ไม่ว่าเราไม่ว่าคนอื่น ยอมเห็นได้มีผลประโยชน์ในทางที่เป็นไปเพื่อความเจริญและความเสื่อมยอมเห็นได้จากสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึงสำรวมใจ มันอบรมจิตใจอยู่เสมอให้ตั้งอยู่ในคุณธรรม คุณสมบัติในทางที่ดีที่ชอบ ฉะนั้นที่เราทั้งหลายได้เพียรพยายามฝึกหัดปฏิบัติควรระลึกอยู่เสมอ เครื่องมือที่เราจะประกอบในการเดินทางในท่ามกลางก็คือสติกับปัญญา กับศรัทธาความเพียรนี่เองซึ่งเป็นกำลัง และอาศัยความเชื่อมั่น ในหลักการคือวิชาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ประทานให้แก่พวกเรา เราเชื่อมั่น หลักวิชาอันนี้ สูตรอันนี้เป็นสูตรที่แน่นอนได้รับผลตามเป้าหมาย มีผู้ใช้ได้ผลแล้วเราเลื่อมใสเราศรัทธา ในสูตรอันนี้ถ้าเราได้ทำ <coughs> ให้ถูกต้องตามสูตรอันนี้เราก็ต้องมีผลงานที่ ให้เกิด ความพึงพอใจตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ เราเลื่อมใสเราศรัทธาในสูตรในหลักวิชาการ เช่นเราเลื่อมใสในการปฏิบัติภาวนาของเรา ในการที่จะตั้งสติระลึกจิต ในการที่สำรวมจิต ในการที่เพียรพยายามสำรวมแล้วสำรวมอีก กำหนดแล้วพยายามทำอีกเราก็เห็นจิตของเราค่อยผ่อนจากความ ฟุ้งซ่านจากความรำคาญเข้ามา อยู่ในผู้รู้คือภายในตัวของเราไม่ได้ออกไปข้างนอก แปลว่าจิตของเราค่อยรวมลงไปแล้ว ถึงจะยังไม่ละเอียด เราก็พยายามให้มีความรู้ณภายในคือสัมปชัญญะความรู้ตัว ความสัมปชัญญะความรู้ตัวนี้เองเป็นหลักดึงดูด การกระทำทั้งหลายไม่ให้ ผิดหลักไม่ให้นอกลู่นอกทาง เป็นดึงดูดที่ถูกอย่างสำคัญ แม้แต่ความระลึกบางทีอาจจะระลึกไปได้108แต่สัมปชัญญะความรู้ตัวนี้ไปที่ไหนไม่ได้ เพราะความรู้ตัวความรู้ตัวมีอันเดียวเท่านั้น ถ้าเผลอเมื่อไหร่แล้วมันก็ไปที่อื่น ไปรู้ที่อื่น เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราก็ละทิ้งไม่รู้ที่อื่น ปล่อยวางที่อื่นเพราะฉะนั้นจึงมีอันเดียว สติก็มีอันเดียว สัมปชัญญะก็มีอันเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้เราพยายามทำความรู้ตัวแล้วก็ระลึก ไประลึกไประลึกไปนั่น จิตถ้าหากว่าไม่มีอารมณ์อื่นอันหยาบมาก่อกวนมากระทบกระเทือนแล้ว โดยสภาพจิตแล้วจะเข้าสู่ความละเอียด อารมณ์ที่หยาบนั่นจะเรียกว่าเจตสิกเข้ามาผสมประกอบกับจิต เรียกว่าอารมณ์เข้ามาประกอบ เช่นในทางไม่ดีก็มีอกุศลมูลเข้ามา ประกอบ ในทางที่ดีก็มีกุศลมูลเข้ามาประกอบช่วยเหลือ ให้จิตละเอียดจิตประณีตจิตตามระดับ เพราะเหตุใด เพราะกุศลมูลนั้นแท้ที่จริงนั้นไม่ได้ทำจิตให้ละเอียดให้ประณีต โดยเฉพาะส่วนเดียวแต่มาตัดสิ่งที่ก่อกวนอันหยาบออก มาชำระล้างสิ่งที่สกปรกออก เพราะฉะนั้นความสะอาดที่มีอยู่ในจิตแต่ดั้งเดิมโดยไม่ต้องทำอะไร เมื่อสิ่งที่มีมลทินชำระไปหมดแล้ว เหมือนกับ เพชรพลอย น้ำหนึ่ง เมื่อเราชำระมลทิน ของเพชรออกแล้วโดยธรรมชาติแล้วก็เป็นของที่ใสมีค่ามีราคาโดยธรรมชาติ จิตใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีกุศล มีสติและปัญญาเจตสิกธรรมในส่วนกุศล เหล่านี้ เมื่อชำระสะสาง ด้วยความเพียรความพยายาม ซึ่งเป็นกำลังสำคัญ ในส่วนกุศลแล้ว จิตก็จะผ่องใสและสงบสะอาดหมดบดจด สิ่งทั้งหลาย เมื่อเรา ไม่เผลอแล้วสติย่อมรับรู้ ผลของการกระทำ เพราะจิตนี้เป็นผู้เสวยผล ที่ ได้เพียรพยายามมาจากพยายามกระทำมาจากเหตุ เปรียบเหมือนกายของเรา จิตใจของเราที่ประกอบ เพียรพยายาม ทำอาหาร ถึงแม้ว่า จะอยู่ใน ความเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ตามจะอยู่ในอากาศร้อนหรือหนาวอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องอดทนทำปรุง ไป ทั้งกายทั้งจิตใจ เมื่อผลสำเร็จบริโภคลงไปแล้ว ก็ผลก็คือ ร่างกายนี้เองจิตใจนี้เองร่วมกันได้รับความสุข ถ้าไม่ทำ ถ้าไม่เพียรถ้าไม่อดทน มันก็ยิ่งย่ำแย่ ไปกว่า เพราะฉะนั้นอดทนต่อความทุกข์ความเพียรเล็กน้อยได้ความสุขอันยิ่งใหญ่ยาวนาน ที่เราเพียรอดทนพยายามภาวนาก็เช่นเดียวกัน เพราะผลนั้น ย่อมมีกำไร ไม่ว่าในทางที่ ไม่ดีในว่าไม่ว่าทางที่ดี เหมือนคนบางคนทำความชั่ว ไปฆ่าคนคราวเดียวครู่เดียวระยะเดียวแต่ผลมันก็จับได้ลงโทษแล้ว มีทุกข์ยาวนาน เหตุ ในส่วนทำความดีก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราทำความดีได้ไว้แล้วมีผลใช้อันยาวนาน เพราะความดีนั่นเป็นหลักวิชาการทำให้บุคคลมีสติมีปัญญา สติปัญญาเนี่ยให้บุคคลได้ใช้ได้ประโยชน์อยู่ตลอดยาวนานตลอดจนกว่าจะพ้นทุกข์ตามอุปถัมภ์บุคคลผู้นั้น มีผลอันสำคัญยิ่ง บัณฑิตทั้งหลายท่านเล็งผล อย่างนี้ท่านจึงมีความเพียรท่านจึงมีความอดทน ท่านจึงมีแต่ความพยายาม ละสิ่ง แต่ที่ไม่ดีแล้วพยายามทำสิ่งที่ดีท่านบัญญัติสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ควรกระทำ ควรนิยมชมชอบเพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย เมื่อจับหลักอันนี้ได้แล้วเพียรพยายามดำเนินไปสำรวมจิตด้วยคำบริกรรมระลึก ไประลึกไประลึกไปจิตจะค่อย ละสิ่งที่หยาบหยาบไปตามลำดับเข้าสู่ ความละเอียด เข้าสู่ความสงบ ผลที่สุดก็ได้ความสุขความเย็นใจความผ่องใสสะอาดภายในจิตใจ แล้วได้สัมผัสกับความรู้สึก คือความสงบและความสุข ซึ่งไม่สามารถจะบัญญัติให้คนอื่น ได้ลดอันนั้น ได้เฉพาะเราผู้ ได้สัมผัสเฉพาะคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นฉันจึงว่า วิญญูพึงรู้เฉพาะตนในจุดนี้แหละ ผลที่แท้จริงอันละเอียดแล้ววิญญูรู้ได้เฉพาะเราคนเดียวเท่านั้น ไม่สามารถบัญญัติเพราะมันไม่มีแสงไม่มีสีไม่มี กลิ่นไม่มีรสที่จะเอามาเปรียบเทียบที่จะจับได้ เป็นธรรมล้วนๆที่ละเอียดที่ปรากฏโดยเฉพาะ ถ้าเราทั้งหลายเข้าไปถึง เราก็ต้องทราบได้โดยตนเองถึงไม่มีใครบอก ทุกคนต้องทราบได้ เพราะฉะนั้นการเพียรพยายามเพื่อให้เข้าถึงเพื่อให้ได้สัมผัสนี่ จึงมีการบอกการสอนการพา ชักชวน เพื่อดำเนินเข้าไปให้ถึง เหมือนบุคคลผู้มีตาดี ไปในสถานที่ต่างๆเมื่อเพียรพยายามเดินไปถึงแล้วไม่มีใครบอกก็ได้ ย่อมรู้ย่อมเห็น ด้วยตนเอง ภายนอกภายในก็เหมือนกัน เมื่อได้ยินได้ฟังตั้งใจ ปฏิบัติจิตภาวนาต่อไปสมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน